ร่างคืนไวเวอร์ แอร์ ภัณฑิลา อวดน้ำหนักหลังคลอด ที่แม่แม่หลายคนอิจฉา คุณแม่หลังคลอดหลายคนต้องอยู่ไฟ กู้หุ่นเดิมกลับคืนมา บางก็กลับมาหุ่นเป็นแบบก่อนท้องช้า บางก็ไวสำหรับดาราสาวชื่อดัง แอร์ขีดกลางภัณฑิลา ฟูกลิ่น ที่เพิ่งให้กำเนิด น้องทิลา เธอกลับมาหุ่นเป๊ะไวมากๆค่ะ ที่ล่าสุดเธอโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวแอปบันเลเออร์ เผยภาพเซลฟี่หน้ากระจก พร้อมน้ำหนักล่าสุดอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดหนึ่งศูนย์ เองค่ะทุกคน โดยเธอบอกว่ารีวิวครบครบ เจ็ด วันในการเป็นคุณแม่มือใหม่ ที่เลี้ยงระบบเอาลูกเข้าเต้าและปั๊มนมต่อทุกมื้อ คือเข้าเต้าผิดผิดถูกถูกงับจนเป็นแผลไปหมด ส่วนคุณพ่อก็มีหน้าที่อาบน้ำ ฟีดนมลูกต่อ เลี้ยงลูกเองมาสี่วันหลังออกจากโรงพยาบาล บอกเลยน้ำตาไหลค่ะ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า ผลลัพธ์ที่ได้คือน้ำหนักลดฮวบเหลือ สามสิบเก้า ค่ะ ก่อนท้องคือ สี่สิบสอง ก่อนคลอดคือ ห้าสิบสาม ตอนนี้รู้ซึ้งความเหนื่อยของแม่มือใหม่เลยค่ะ เบอร์เลยอยากส่งกำลังใจให้คุณแม่มือใหม่ทุกคนเลยนะคะ เบอร์ออแอเองเบอร์บันยาเอียเบอร์บันทึกคุณแม่เบอร์เบบีติลาเบอร์บานิติลา ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับต่างส่งกำลังใจ และตะลึงกับความกู้ร่างได้ไวมากๆ